ต้องไป ถ้าไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปโรงเรียน ไม่ได้บังคับเลย
อืม
ให้ไปก็ให้ไป ไม่อยากไปก็ไม่ต้องไป ก็ไม่บังคับไง ก็ อยู่บ้านไป
บ้านไปอยู่บ้านกับน้องหมาไป
เออเก่งแล้วโตแล้วก็ไม่ต้องไปไหนหน้าที่เรียนไม่มีไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องไปเรียน
ไม่ต้องเรียนหนังสือ
อะไรนะ
ว่าไม่ต้องเรียนหนังสือแล้ว
เออเดี๋ยวส่งกลับบ้านไปอยู่กับยายไม่นั่งขายของอยู่กับยายนั่นน่ะ พูดดีด้วยก็แล้วอะไรด้วยแหละก็แล้วไม่จ่ายังหยิ่งยังเหวี่ยงใส่อยู่นั่นก็ไม่ต้องไป จบแค่นั้นแหละ
โอเคโอเค เป็นหวัด
หืม
เป็นหวัดอะ
ไม่สบายแต่ไม่หายดี
ใส่เสื้อหนา ชอบไม่ชอบห่มผ้า เสื้อแขนยาวให้ใครอ่ะ
อะไรนะ
เวลานอนก็ต้องใส่เสื้อหนาๆให้แกให้ลูกอ่ะ
สายลิศมันใส่ชุดหมีปิดเท้านู่น
เขาไม่ชอบห่มผ้าไง
ใช่ไงก็ต้องซื้อชุดหมีปิดเท้ามาให้ใส่ไง
เหมือนนี่ครูอ่ะ ดึกดึกแล้วนู่น ผ้าห่มนี่ไงฉีกออก
ก็ใช่ไงบอกแล้วว่าแบบเออทำยังไงถึงจะไม่หายไม่สบายก็ไม่ฟังก็แล้วแต่ มีขี้มูกเยอะอ่ะไม่อยากล้างจมูกก็ไม่ต้องล้างก็ไปหาหมอเอาให้หมอดูดออกไปแล้วแทนละกัน แค่นั้นแหละ อ่ะเราบอกอะไรแล้วไม่ฟังก็ไม่ต้องฟังก็ไปถึงมือหมอก็ไปหาหมอแค่นั้นน่ะ ไม่พูดยากไม่บังคับ
ให้รู้ด้วยตัวเองไปหาหมอก็เจ็บมากกว่าหมอฉีดยาด้วย
ก็ใช่ไงก็เหมือนมะนาวโดนล็อกแขนล็อกอะไรก็ดูดจมูกไอ้ขี้มูกออกจากไอ้นั่นน่ะ มันมีขี้มูกเยอะอะ
ทรมานนะ ทรมาน
อืมก็แล้วแต่เขา
ดูดเสมหะ
อ่ะชอบแบบนั้นก็เรื่องของเขาเราพูดดีด้วยบอกแล้วว่าทำยังไงก็ไม่สนใจก็แล้วแต่
นั่งฟังอยู่อะ
อืม
เป็นตัวของตัวเองเหมือนแม่
ก็ไม่บังคับไงเป็นตัวของตัวเองก็ไม่บังคับไง ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำถึงเวลาก็แล้วแต่อย่ามาเรียกร้องไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้ก็พูดจาไม่เพราะไม่รู้ไปเอามาจากไหน
แกดูข่าวโรงเรียนดัง ตีเด็กไหม
เห็นอยู่นั่นน่ะ
เออ พ่อแม่ไม่พอใจเลยโรงเรียน
ฉันไม่อยู่
นี่มาบอกว่าตัวเล็กอยู่ แล้วเวลาหม่ามีพูดอ่ะ สนใจไหม
ไม่สนใจ
ก็ใช่ไงเพราะว่าลูกไม่สนใจแล้วหม่ามีจะสนใจลูกทำไม ในเมื่อลูกบอกว่าลูกไม่สนใจ แสดงว่าลูกทำเองได้ ว่าลูกตัวเล็กอยู่นะได้ยังไง เวลาหม่ามีบอกอะไรจะทำอะไรให้ลูก ก็ไม่ทำไงแล้วทีนี้ทำไม่ได้แล้วจะมาบอกว่าลูกตัวเล็กอยู่เลยได้ยังไงล่ะ แล้วอย่างนี้ใครผิด
หนูผิด
แล้วจะให้หม่ามีทำยังไง หม่ามีทำยังไง
ให้มันไม่ทำยังไง
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ ยังไง
ให้ทำยังไง
ไหนลองบอกมาสิจะให้หม่ามีทำยังไง
ให้มันไม่ทำยังไง
หม่ามีก็ไม่สนใจไง ถูกไหมล่ะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกได้ยังไงในเมื่อลิศไม่สนใจหม่ามีหม่ามีก็จะสนใจลูกทำไม ฮะ ใจลูกก็ไม่สนใจไม่ฟัง พูดจาไม่ดีด้วยแล้วหม่ามีจะสนใจลูกไปทำไม หืม ใช่ไหมอย่างที่ลูกบอกทำใช่ไหม
ใช่
หม่ามีเมื่อเช้าหม่ามีพูดดีกับลูกไหมเรื่องไปโรงเรียน
ไม่ดี
หม่ามีพูดไม่ดีกับลูกเหรอ
ดี
แล้วลิศทำยังไง ลิศทำยังไงกับหม่ามี ในเมื่อไม่อยากไปแล้วพูดจาไม่ดีหม่ามีก็ไม่ยุ่ง ถ้าโตแล้วหม่ามีก็ไม่ยุ่ง โตแล้วก็ต้องอาบน้ำทำอะไรเองได้ กินข้าวเองได้ ออกไปหาเงินเองได้ ใช่ไหม
ใช่
แล้วทีนี้จะมาบอกว่าลูกตัวเล็กทำไม ถ้าใช่แล้วก็ไปทำเอง ทำอะไรด้วยตัวเอง ก็ในเมื่อไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากเรียนหนังสือก็ทำงาน ก็ไปช่วยยายขายของ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา
แล้วจะให้มามีทำยังไง ให้ลิศอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม
ไม่
แล้วจะให้มามีทำยังไง มามีก็ต้องทำงานเหมือนกัน ทุกคนมีหน้าที่ว่าต้องทำอะไร ลูกมีหน้าที่เรียน ลูกไม่อยากเรียน ลูกก็ไม่ต้องไปเรียน ลูกก็ไปหางานทำ ตอนนี้ลิศอายุยังน้อย ทำอะไรไม่ได้ก็ไปช่วยยายขายของ
หนูรักแม่แต่อันนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับรักไม่รักเลย รักมามีแล้วทำไมต้องพูดจาไม่ดีกับมามี มามีไม่เคยบังคับลูกเลยนะ ถ้าลูกไม่อยากทำมามีก็ไม่เคยว่า ไม่อยากให้หวีผม ไม่อยากให้ยุ่งกับผม ลูกก็ไปผมยุ่งๆที่โรงเรียนให้คุณครูหวีให้แค่นั้น ไม่อยากไปโรงเรียนแบบนี้ก็ไม่บังคับไม่อยากไปก็ไม่ต้องไป ทำไมลิศจะเอาอะไรกับหมามีอีกต้องการอะไรกับหมามี หืม หมามีไม่เคยว่าไม่เคยตีเลยนะ ลิศอยากทำอะไรหมามีก็ไม่ว่าเลยนะอยากทำอะไรก็ทำเลยหมามีไม่ได้ว่า ไม่อยากไปก็ไม่ต้องไป เวลาหมามีสอนอะไรบอกอะไรลิศก็ไม่ฟังลิศก็ เรื่องของลิศเลย ไม่กินข้าวก็ไม่อยากกินข้าวก็ไม่ต้องกินเจ็บท้องมาลิศก็มาบ่นกับหมามีไม่ได้ หมามีบอกลูกแล้ว
หนูอยากกินข้าวด่วนไปโรงเรียน หนูต้องกิน ข้าวนอน
แล้วยังไงอ่ะ มัมมี่ไม่เคยว่าเลยลูกไม่อยากกินก็ไม่กิน ไม่อยากไปทำอะไรก็ไม่ต้องทำมัมมี่ไม่ว่าแต่มัมมี่ก็ไม่สนใจเหมือนกันถ้าลิเจ็บท้องมัมมี่ก็ไม่สนใจเหมือนกันเหมือนตอนนั้นน่ะ ให้กินก็ไม่กินนมไม่ให้กินนมก็ไม่กินกินข้าวก็ไม่กินแล้วแต่ ลิศไม่รักตัวเองแล้วมัมมี่จะไปรักลิศได้ยังไงอ่ะมัมมี่จะดูแลลูกได้ยังไงมัมมี่ดูแลลูกแล้วลูกก็ไม่สนใจน่ะ อะไรดีๆมัมมี่ก็บอกหมดแล้วลิศก็ไม่สนใจลิศทำเองมัมมี่ก็ทำช่วยอะไรลิศไม่ได้ลิศเจ็บท้องมัมมี่ไม่ได้เจ็บตามลูกลิศไม่อยากไปโรงเรียนมัมมี่ก็ห้ามลูกไม่ได้ ไม่อยากไปลูกก็อยู่บ้านไปไม่อยากไปลูกก็หาอย่างอื่นทำ ออกไปเล่นกับเพื่อนพูดจาไม่ดี แย่งของกันเล่นก็ไม่ต้องเล่นอยู่บ้านเล่นคนเดียวไป แค่นั้นจะให้มัมมี่ทำยังไง มัมมี่ไม่เคยห้ามเลยนะไม่ตีด้วยไม่สนใจด้วย อยากพูดจาไม่ดีกับคนอื่นคนอื่นพูดจาไม่ดีด้วยลูกก็อย่ามาว่าว่าไม่ได้ก็ในเมื่อลูกพูดจาไม่ดีกับเขาก่อน เวลาทำอะไรหม่ามีก็บอกระวังอันนั้นนะระวังอันนี้มาลิศไม่สนใจลิศล้มมาเป็นแผลหม่ามีไม่สน แค่นั้นเองหม่ามีไม่ว่าลิศไม่ฟังหม่ามีไม่ว่าในเมื่อหม่ามีพูดแล้วบอกแล้วว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอลิศก็ไม่สนใจหม่ามีก็ไม่สนใจเหมือนกัน มันไม่ใช่ตัวของหม่ามีเองมันเป็นตัวของลูกเองทั้งนั้น ในเมื่อลูกไม่รักตัวเองหม่ามีก็ช่วยอะไรลูกไม่ได้ ชีวิตเป็นของลูกไม่ใช่ชีวิตเป็นของแม่ ใช่ไหม แล้วจะให้หม่ามีทำยังไง ยายเขาก็ไม่มีเวลามาดูลูกตลอดเวลานะ หม่ามีก็ไม่มีเวลามาอยู่กับลูกตลอดเวลาหม่ามีก็ต้องทำงาน ลูกไม่กินข้าวไม่อยากอะไรก็เรื่องของลูกแต่หม่ามีก็ต้องกินข้าวของหม่ามี หม่ามีมีหน้าที่ทำงานหม่ามีก็ทำ หม่ามีจะมานั่งเฝ้าลูกอย่างนี้ตามใจลูกทุกอย่างไม่ได้ ทุกคนมีหน้าที่กันทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าลูกอยากจะทำก็ทำอยากไม่อยากทำก็ไม่อยากทำก็ไม่ทำ นั่นหม่ามีไม่อยากเลี้ยงลูกไม่อยากสนใจลูกหม่ามีก็ไม่ต้องสนใจใช่ไหม
ใช่
ก็ถูกแล้วไงหม่ามีก็ไม่สนใจนี่ไง ก็ถูกไหมล่ะ
ถูก
แล้วลิศจะมาโวยวายอะไรกับหม่ามี ในเมื่อลิต้องการแบบนี้เอง หมามีไม่ว่าหมามีไม่ดุไม่ตีด้วย ตีไปทำไมตีไปก็เจ็บเปล่า
เจ็บ
ก็ใช่ไงตีไปก็เจ็บเปล่าๆตีไปทำไมหมามีไม่ตีสิ ลูกไม่อยากทำอะไรลูกก็ไม่ต้องทำหมามีไม่ว่าเลยแล้วมี่ก็ไม่สนใจด้วย ในเมื่อหมามีพูดแล้วบอกแล้วลิศไม่สนโอเคไม่สนก็ไม่ต้องสน แต่ลิศก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจ ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแม่
หมามีก็ต้องทำงานของหมามีหมามีจะมานั่งดูลูกเล่นกับลูกตลอดเวลามันไม่ได้ ในเมื่อลูกเลือกที่จะไม่ไปโรงเรียนเองถ้าหมามีออกไปทำงานออฟฟิศลิศก็ต้องเฝ้าบ้านอยู่กับบิตตี้2คน อยากกินข้าวก็ต้องทำเอง ในเมื่อหมามีลงไปเตรียมกับข้าวเช้าไว้ให้ลูกเตรียมผลไม้ไว้ให้ลูกเรียบร้อยก่อนไปโรงเรียน หมามีก็ทำหน้าที่ของหมามีแล้วแต่ลูกไม่สนใจไม่สนใจตัวเองไม่ทำเองหมามีไม่รู้จะพูดยังไง หมามีทำอะไรไม่ได้ค่ะลูก ทุกคนมีหน้าที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมานั่งคอยตามใจคนอื่น เรื่องที่ควรตามใจก็ควรตามใจแต่ว่าเรื่องอะไรที่มันไม่ควรตามใจก็ไม่ใช่ ยายเขาก็ไม่ได้ว่างที่จะมาดูลูก ใครจะมาอาบน้ำให้ลูกมาบอกลูกโอ๊ยลูกต้องไปโรงเรียนนะลูกจ๋าได้โปรดเถอะ มันไม่ใช่ หมามีถ้าอย่างนั้นก็ไปอยู่กับยาย ถ้าไม่รู้จักดูแลตัวเองหมามีก็ไม่ดูแล ไม่รักตัวเองหมามีก็ไม่ช่วยไม่ได้หมามีรักตัวเอง ดูแลตัวเอง หมามีอยากทำงาน อยากหาเงินอยากกินอะไรหมามีก็หาด้วยตัวเอง อยากซื้ออะไรอยากไปไหนหมามีก็หาด้วยตัวเอง ลูกเห็นหมามีขอเงินใครไหม ขอเงินใครหมามีขอเงินใคร
โยนมามี
ก็ใช่ไงก็หมามีทำด้วยตัวเองแล้วลิศทำด้วยตัวเองไหม หมามีอยากทำอะไรรักตัวเองอยากใส่ซื้ออะไรทำอะไรหมามีก็ทำด้วยตัวเองแล้วลูกล่ะ ในเมื่อหมามีทำให้ลูกแล้วทำเพื่อลูกแล้วแล้วลูกไม่สนใจแล้วหมามีจะทำเพื่อทำไมอะลูก
แม่ตรงนี้
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง พูดอะไรไม่ฟังทำอะไรไม่ฟังมัมมี่ก็ไม่สนใจเหมือนกัน แล้วมัมมี่ก็ไม่มีเวลาว่างที่จะมานั่งดูลูกอลิสต้องมากินข้าวตรงนี้มาอามทั้งที่ตัวเองทำได้หมดแล้วทั้งที่ตัวเอง ข้าวก็กินเป็นผลไม้ก็มี เวลาลิสอยากกินลิสยังไปหยิบกินเองได้เลยแล้วทำไมมัมมี่ต้องมานั่งประเคนให้ลูกอ่ะ มัมมี่ก็ไม่ได้ว่างตลอดลิสก็เห็นว่ามัมมี่ทำงานยุ่ง ใช่ไหม
ใช่
ลิสอยากได้อะไรมัมมี่ก็ซื้อให้ลูกทำให้ลูกแล้วดูสิ่งที่ลูกทำดิลูกสนใจไหม
ไม่สนใจ
อ่ะแล้วมัมมี่ควรทำให้ไหม ก็ถูกไงก็มัมมี่ก็ไม่ทำให้มัมมี่ก็ไม่สนใจเหมือนกันไง มัมมี่ก็รักตัวเองลิสไม่รักตัวเองก็เรื่องของลูก มัมมี่ช่วยไม่ได้ ชีวิตใครชีวิตมัน ชีวิตลูกถ้าลูกไม่รู้จักเรียนรู้ด้วยตัวเองมัมมี่ก็ทำอะไรให้ลูกไม่ได้ ลูกก็จะอยู่แต่แบบนี้อยู่แต่ในบ้าน อีกหน่อยไม่มีมัมมี่ลูกจะทำยังไงหากินยังไงความรู้ก็ไม่มี ทำอะไรเองก็ไม่เป็น ใครจะมาเลี้ยงลูกอ่ะ ถ้าลูกไม่เลี้ยงตัวเองเหมือนมัมมี่เนี่ยถ้ามัมมี่ไม่เรียนรู้แล้วก็ทำงานเองแล้วใครจะมาเลี้ยงมัมมี่ หืม
ไม่ เลี้ยงมามี
ใครจะมาเลี้ยง เราจะอยู่กันได้ยังไงใครจะมาจ่ายค่าไฟค่ากับข้าว ค่าน้ำค่าที่พักเนี่ย ของกินเนี่ย แล้วใครจะเป็นคนมาจ่ายให้
หนู
หนูจะจ่ายได้ยังไงโรงเรียนหนูยังไม่ไปเลย
ยังหนูยังไม่ไหวเลย
ก็ใช่ไงหนูยังไม่ไปเลยหนูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขามีโรงเรียนไว้ทำไมมีโรงเรียนไว้ที่สอนให้ลูกเรียนรู้ว่าชีวิตควรทำยังไง ไม่อย่างนั้นมัมมี่จะสอนลูกทำไม แต่ถ้าสอนแล้วลูกไม่รับถ้าโรงเรียนมีแล้วลูกไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปมัมมี่ก็จะได้บอกคุณครูว่าลิศไม่ไปจะได้เอาเงินคืนไม่ต้องจ่ายเงินค่าโรงเรียน ชุดนักเรียนจะมีไปทำไมก็ยกให้คนที่เขาไม่มีไป
ไม่
แล้วจะมาสนใจทำไมในเมื่อลูกไม่อยากไปไม่อยากทำเอง มัมมี่ช่วยอะไรลูกไม่ได้ ชีวิตเป็นของลูกลูกเลือกเองตัดสินใจเองมัมมี่ได้แค่แนะนำได้แค่สอน ถ้าสอนแล้วแนะนำแล้วลูกไม่สนใจมัมมี่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะมัมมี่ไม่ได้อยู่กับลูกตลอดเวลา ใช่ไหม
ใช่
แล้วจะทำยังไง จะอยู่บ้านทุกวันใช่ไหม
ไม่อยู่บ้าน
แล้วจะทำยังไง เอาบอกมาสิแล้วหนูจะทำยังไง แล้วหนูจะเอายังไง มามีจะได้บอกคุณครูว่าลูกไม่ไปแล้วโรงเรียน จะได้เอาชุดนักเรียนไปให้เปาหรือเอาไปให้คนอื่นแทน จะเก็บไว้ก็รกเปล่าๆ อ่ะสรุปจะให้ทำยังไงบอกมาสิ
ให้ทำยังไง
เราจะให้ทำยังไงล่ะ ลูกอยากทำอะไรล่ะ หืม คิดไม่ออกก็นอนอยู่อย่างนี้แหละ
ไม่ หนูรักแม่
รักก็คือส่วนรักไม่เกี่ยวกัน เพราะมามีก็ต้องทำงาน ขอโทษเรื่องอะไร ขอโทษเรื่องอะไร หืม หนูขอโทษมามีเรื่องอะไร ไหนบอกมามีมาสิ เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยไม่ใช่เหรอว่าเรื่องอะไร หืม ขอโทษมามีเรื่องอะไร ลิศรู้ตัวไหมว่าลิศทำอะไรผิด หืม มามีพูดด้วยแล้วนะ
หนูพูดจาไม่ดี
แล้วทำอะไรอีก
แล้วโวยวาย
แล้วรู้สึกยังไง เวลาที่มามีไม่สนใจเหมือนที่ลิศไม่สนใจมามี รู้สึกยังไง ฮะ รู้สึกดีไหม รู้สึกดีใช่ไหมที่เวลามามีไม่สนใจลูก หืม ชอบใช่ไหมเวลาที่มามีไม่พูดด้วย เราไม่สนใจลูกจะอาบน้ำหรือไม่อาบกินข้าวหรือไม่กิน ชอบหรือเปล่า
หนู ถามว่าหนูกินอยู่ดอย
รู้แล้วก็มามีถามว่าลิศชอบหรือเปล่าล่ะเวลาที่มามีไม่สนใจลูกชอบไหม
ชอบ
ชอบที่มามีไม่สนใจใช่ไหม นั้นมามีก็จะต้องไม่สนใจต่อไปใช่ไหม อยากให้มามีสนใจหรือไม่สนใจ
อยากให้มันไม่เดินไป
มันก็แสดงว่าไม่ชอบสิไม่ใช่ว่าชอบ แล้วจะเป็นเด็กดีหรือไหม พูดอะไรพูด ฟังจะฟังไหม
ฟัง ขอ
อะไรเพราะ
หนูจะพูดบ่ฟ้า แล้ว
แล้วก็อย่างงอแงแบบนี้อีกเข้าใจไหม
เข้าใจ
ไม่งั้นหนูก็จะไม่สนใจลูกแบบนี้อีกเข้าใจใช่ไหม แล้วเห็นไหมเนี่ยลูกก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเพื่อนๆเรียนอะไรกันลิศก็ไม่รู้ เห็นไหมเปายังไปโรงเรียนเลย ใช่ไหม
ใช่
ไม่ทำแล้วใช่ไหมนิสัยแบบนั้น
ทำแล้ว
เพราะว่าถ้าลิศไม่อยากไปโรงเรียนแบบนี้ก็จะไม่บังคับให้ลูกไปเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
แล้วจะไม่ทำนิสัยอย่างนั้นอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
วันนี้จะไปกัดอาบน้ำกินข้าวหรือยังนี่บ่ายโมงแล้ว
ให้อาบน้ำข้าวแล้ว
ที่เปาจะกลับจากโรงเรียนแล้วเนี่ย แต่นิสัยดีแล้วใช่ไหม ขอโทษมามีแล้วใช่ไหม
ชอบแล้ว
ขอโทษเรื่องอะไรนะ ขอโทษเรื่องอะไรนะ
ขอโทษที่หนูพูดจาไม่ดี
เข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้ว
โอเคไปลุกขึ้นอาบน้ำ